สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่นางขอสวัสดีด้วยจ้า มื้อนี้พาเพื่อนๆลงมาเที่ยวทะเล นี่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 สิให้เบิ่งตัวอย่างมาจังไดบุนี่ โอ้ยบ่ลืมเอาขนมปังมานำ นี่จ้ะ เอานึกว่าเขาสิมาแต่หน้าฮ้อน หน้าหนาวก็มาโอ้ขอโทษเด้อ แม่นางลืมเอาขนมปังมานำบ่ฮู้จักว่าเจ้าอยู่นี่ โอ้ยมื้อหน้ามาต้องเอาขนมปังติดมานำก่อน โอ้ สองโตนะ โอ้ <laughs> บ่น่าเอาติลุกฮะ ไว้ แม่นางคิดว่าเขา บ่อยู่จ้ะเลยบ่ได้เอาขนมปังมาให้นึกว่าเขามาแต่หน้าฮ้อน โอ้ยขอโทษเด้อบ่รู้คันซั้นก็สิเอาลงมาให้แล้ว ขนมปังในตู้เย็นเยอะแยะเลย โอ้ย หนุ่มสาวมาจีบกัน บ่หนาวติลุกฮะ Hi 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 Hello Det går bra Hei เจโลเลยจ้ะบ่พากันไปได้เลยสงสัยเข้ามาทักทาย โอ้เข้ามาจากทางใดบ่รู้ว่า <laughs> เป็นหงส์จ้ะ ไอ้เพื่อนๆเห็นบ่จ้ะตรงขาเขานะเขาสิมีไอ้นั่นจ้ะตรงขาเขาสิมีแนวติดไว้อยู่ ทางล่วงเขาสิติดไว้เนาะจ้ะเนาะ สงสัยสิเป็น GPS ติดตามละมั้ง จ้ะ ตัวนั้นก็มีตัวนี้ก็มีทั้งสองตัวเลยจ้ะนั่นมีทั้งคู่เลย นั่น โอ้เป็นตัวเล็กพร้อมก่อนนะเนาะเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆด้วย เบิ่งด้วยเล็กอันหยัง อันหยังเนาะ6287บ่ หรือว่า8787กลับหัวกันบ่ เพื่อนๆเห็นเป็นตัวเลขอย่างจังนั้น <laughs> เบิ่งบอกอะ บ่รู้ว่าเลข2หรือเลข7เดี๋ยวเบิ่งของอีกตัวหนึ่งดู เบิ่งของตัวนี้ด้วยเลขหยัง โอ้ยบ่ขยับนี่แม่นางเลยอ่ะโอ้ยตายแล้ว ลูกเอ้ยแม่นางบ่ได้เอาขนมปังมาให้อีล่านำ นึกว่าสิมากันแต่หน้าฮ้อนบ่คิดว่าหน้าแล้งก็สิมาอยู่กันอยู่นี้เอ้ยบ่คิดว่าหน้าหนาวก็สิมาอยู่กันอยู่นี่เนาะ เห็นขาของตัวเดียวจะอีกตัวนึงเบิ่งบ่เห็นจ้ะอีกตัวนึงยังอยู่ตรงๆกับแม่นางอยู่นี่ น่าสิเป็นเลขแล้วเขาจับคู่แล้วสลับกันเนาะแม่นบ่ อุ้ย จะโลเลย บ่ดิ้นไปได้เลย บ่หนาวกันบ่ ฮะ หนาวกันบ่ บัดหนามาฟังเฮาคุย ฮะ อยากคุยนำซั่นบ่ ฮะ คือโจโลหนึ่ง หืม นี่ ตาฮักแท้ <laughs> เอ้ย น่ารักจังเลย เอา คือบ่ดิ้นบ่ติงกันล่ะ จมป้มแท้เอา แม่นางบ่กล้าลงเข้าไปใกล้เด้อจ้ะ ก็อยู่ตรงท่าเรือนี่ล่ะ บ่กล้าเข้าไปใกล้ ย้านเขาตีเอา <laughs> ตัวใหญ่ เนาะ จะมีเรือสำราญผ่านมานำจ้ะ เป็นเรือโคโลไลน์ มาจากออสโล เขาสิกลับไปเยอรมันพู้นจ้ะพุ้น เป็นเรือสำราญจ้ะ เรือสำราญ ภาพบ่ค่อยชัดละเนาะ พอซูมมาแล้วก็ภาพก็สิแตกเนาะจ้ะ อ๋อ อันนี้บ่แม่นโคโลไลน์จ้ะ อันนี้เรือดำ เอ้ย DFS อะหยังนี่ล่ะ อันนี้ไปเดนมาร์กจ้ะ บ่แม่นไปเยอรมัน บ่แม่น บ่ผิด ลำนี้ไปเดนมาร์ก เรือสำราญไปเดนมาร์ก ไหนเบิ่งน้องหงส์สองตัวนี้อีกไหมดู หืม บ่หนีแท้ติ สิยืนให้ถ่ายอยู่นี่บ่ ฮะ <laughs> มาเถิดนาคนดี เอนกายลงที่ตรงนี้ ที่มีอ้อมแขนคอยกอด